ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີເບິດກັນສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ສູ່ໝ່ອງສູ່ບ່ອນ. ສະບາຍດີພີ່ປ້ານ້າອາ ບໍ່ວ່າລາວໄທ ຫຼືວ່າຕ່າງປະເທດ ທຸກຄົນເອີຍ ມາຊົມ. ມື້ນີ້ກະມາຊື້ຕີນໄກ່ທຸກຄົນເອີຍ ແບບວ່າກະກຽມເຮັດນ້ຳເຂົ້າປຸ້ນທຸກຄົນ ເພາະວ່າໃກ້ຮອດມື້ອື່ນເນາະ ມື້ອື່ນກໍຈະເປັນງານບຸນບ້ານບ່າວຂວັນເອງທຸກຄົນເອີຍ. ຮະ? ຂອງເຂົາເຈົ້າບໍ່? ເອົາເຄິ່ງ. ກິໂລໜຶ່ງກະ 30 ພັນທຸກຄົນເອີຍ. ເບິດໄປແລ້ວ 100 ກັບ 70 ບາດ ໂລ 70 ບາດ. ໃນເມື່ອຊື້ຕີນໄກ່ແລ້ວກໍຕ້ອງຊື້ເລືອດເນາະທຸກຄົນເນາະ ແບບວ່າຊື້ເປັນກ້ອນເອົາ ເພາະບ່າວຂວັນຊິໄປໃສ່ອັນນ້ຳເຂົ້າປຸ້ນ ຫຼືວ່ານ້ຳຢາຂະໜົມຈີນເນາະທຸກຄົນເນາະ. ມື້ນີ້ກໍຊິໄດ້ໂຊສີມືທຳນ້ຳຢາຂະໜົມຈີນໃຫ້ນ້ອງມວຍເພິ່ນກິນອີກແລ້ວມື້ນີ້. ເລືອກຜັກກາດຂາວທຸກຄົນ ໂລໜຶ່ງກະຊິຢູ່ປະມານ 40 ບາດເນາະທຸກຄົນເນາະ. ສຳລັບກ້ອນເລືອດນີ້ກ້ອນໜຶ່ງກະ 10 ບາດ. ຜັກກາດຂາວ. ຊື້ຜັກຫອມເສີມທຸກຄົນ. ຜັກບົ່ວເອົາບໍ່? ເພື່ອເພິ່ນຈະເຮັດ ຊື້ເມືອເລີຍກໍໄດ້. ມັດເທົ່າໃດ? ເອົາປົນກັນນັ້ນແຫຼະນ້ອງມວຍ.
ຂອງເຮົາມີຢູ່ ແຕ່ວ່າເຮົາເປັນ ເຮົາບໍ່ທັນເປັນບໍ່? ຊື້ໄວ້ເລີຍກໍໄດ້ຊະ ເພາະວ່າບ່າວຂວັນມື້ບຸນເນາະທຸກຄົນເນາະ ເຮົາກະເອົາເຂົ້າປຸ້ນເອົາທຸກຄົນ ເຂົ້າປຸ້ນ 7 ໂລ ມາເຮັດສູ່ພີ່ສູ່ນ້ອງກິນຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ມາເລືອກເອົາໝາກຖົ່ວທຸກຄົນບາດນີ້. ໝາກແຕງນີ້ຂາຍໄດ້ເນາະນີ້?
10 ພັນ.
ໂອ້ 10 ພັນທຸກຄົນເອີຍ. ມີແຕງກວາ ແຕງກວານີ້ກໍຊິເປັນເງິນໄທກໍ 20 ບາດ. ສ່ວນໝາກຖົ່ວນີ້ມັດໜຶ່ງກໍຊິຕົກລາວໆກໍ 10 ບາດທຸກຄົນເອີຍ ແຕ່ວ່າມັນມີສາມມັດກໍ 30 ບາດ. ໄດ້ຫຍັງແດ່ເຈົ້າ? ວ້າຍ ມີແຕ່ຜັກກະກຽມທຸກຄົນເອີຍ. ຫຶ? ໄປ. ອັນນີ້ເພິ່ນຊິຂາຍກະປູນາເນາະນີ້. ອັນນີ້ຊິເປັນພວກປູນາ ຫຼືວ່າຫອຍ ຫອຍກໍມີ ຫອຍຂົມ.
ຊີ້ນປາບໍ່?
ແມ່ນ ຊີ້ນປາ.
ເນື້ອເດ້?
ອັນນັ້ນ 30 33 32 ນະ.
ເອົາເນື້ອເດ້ ລູກຊີ້ນເນື້ອເດ້ ຄືວ່າເນື້ອ ແຕ່ວ່າເຈົ້າວ່າໂຕໃດແຫຼະ? ນັ້ນແຫຼະ.
ລາຄາດຽວກັນບໍ່?
ແມ່ນ ເອັນໝູ ເອັນໝູ.
ອັນນີ້ເນື້ອ ອັນນີ້ໝູ.
ແລ້ວແຕ່ເອົາໂລດ ປາເອົາ.
ຂອງຄົນດຽວນະບໍ່ຈັກເລີຍ ຂອງຄົນດຽວນະບໍ່ຈັກ.
ປາດ ຍາມຈ່າຍນະນ້ອງມວຍ ແປັບດຽວເບິດເທົ່າໄຫຼ່ແລ້ວ. ພອງ
แสนแสน
อันนี้สิโลหนึ่งเท่าใดน้องมวยนี่ เขียงน้อย
อันนี้เหี้ยใส่
35,000
55 เอาบ่
อิหยังก่อนน้องมวย
มันจับเลย ที่เท่าไรเงินเท่าไร จ่ายฟรี แตก 200 บ่
แตกเลย ร้อยเดียวก็ได้
เออ เดียว
ส่งข้อความเสียงไปแล้วว่านั่นอยู่บ่
เงินแสนปลาย ขนาดเงินได้เงินแสนปลาย เหลือ 20,000
หมด นี่ก็จักสิฮอดเฮือนเลยบ่ ใส่น้ำมึกน้ำมัน ยังบ่ทันออกเด้อ ทุกคนเอ้ย พากันใช้เงินน่ะแม่นของง่ายๆ กำลังจัดทุกคนเอ้ย ว่าจะเมือได้จั่งใด เพราะว่าน้องมวยซื้อเก่งขนาดทุกคน เบิดไปเท่าไหร่เธอ ฮะ
แสนปลาย
แสนกว่า ถ้าเป็นเงินไทยเนาะทุกคนเนาะ ก็สิอยู่ประมาณ 300-400 ทุกคน เพราะว่ามื้ออื่นนี่ก็เป็นมื้อบุญ มื้อบุญบ้านบ่าวขวัญเองเนาะ ได้ยินว่าเพิ่นสิมีการจ้างรถแห่หรือจั่งใดก็ เฮาก็ยังบ่ฮู้เนาะน้องมวยเนาะ ก็สิได้พากันเฮ็ดข้าวปุ้นทุกคน ข้าวปุ้นต้อนรับญาติๆ และเพิ่นสิมามื้ออื่นเนาะ ในเมื่อบุญบ้านเฮา เฮาก็ต้องต้อนรับเพิ่นอย่างดี
ถ้าบ่มีไผมาเฮาก็
กินเอง น้องมวยเพิ่นว่าบ่มีไผมาก็สิกินเองเพิ่นว่า ก็ซื้อมาก็หลายเติบได้ทุกคนเอ้ย สะระแหน่ก็ซื้อมา และผักหอมที่มันว่าจำเป็นเนาะ บ่าวขวัญก็สิได้โชว์ฝีมืออีกครั้งหนึ่งทุกคน ให้น้องมวยกิน แต่ก่อนก็โชว์แต่พู้นแหละ โชว์แต่ช่วงอันดำนาพู้นแหละเนาะ
แกงบ่
ฮะ
แกง
หยังก็
พริกแกง
พริกแกง
หรือว่าบ่ แกงเอา
น้องมวยเพิ่นอยากได้พริกแกงบ่เอาก็อย่ามันเปลืองหลายเฮา มื้อนี้ก็สิได้เข้าร้านโทรศัพท์กันต่อทุกคนเอ้ยเพราะว่าโทรศัพท์หลานสาวเฮามันมีปัญหาเนาะ มีปัญหา เพิ่นไปล็อกหน้าจอทุกคนเอ้ยมื้อเช้านี่ มาแต่สมโภชพากับยายไห้ฮ้องท้องแตกเนาะทุกคนเนาะแบบว่า เพิ่นว่ามีคนเฮ็ดโทรศัพท์เพิ่นแต่ว่าสงสัยเพิ่นล็อกเองบ่หรือจั่งใดเราก็บ่รู้ ก็เลย มาเอาโทรศัพท์มาเบิ่งเนาะทุกคนว่ามันสิได้หรือบ่ได้ เท่าใดน้องมวย
400ล้างเครื่องธรรมดา
400ทุกคนเอ้ย ล้างเครื่อง เพราะว่ามื้อวานนี้เนาะน้องจักจั่นเพิ่นเอาโทรศัพท์มา อันนั้นเนาะทุกคนเนาะแล้วก็ สงสัย
ซื้อได้หนิแหละ บ่ได้เอาบิลมานำบ่ บ่ โอ้มันนั่นคันมีอีเมลแล้วมันบ่กันหั้นนะ กดแต่ละหันหน้าจออันนี้นะมันกดสองครั้ง
อืม
โทรมาหาไผนี่
ถือว่าบ่ได้เนาะทุกคนเนาะ
เฮ็ดจะได้ก่อนลืม
พ้อกันโอกาสหน้าสบายดี